สมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามนะครับจัดงานมหกรรมกลองยาวอีสานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติเพื่อยกระดับภูมิปัญญาด้านศิลปะวัฒนธรรมกลองยาวสู่ความเป็นสากลครับ ที่เวทีกลางแจ้งมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีการจัดงานมหกรรมกลองยาวอีสานและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติซึ่งสมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามและภาคีเครือข่ายนานาชาติจัดขึ้นเพื่อยกระดับภูมิปัญญาด้านศิลปะวัฒนธรรมกลองยาวของจังหวัดมหาสารคามสู่ความเป็นสากลสร้างเครือข่ายทางด้านศิลปะวัฒนธรรมในระดับนานาชาติโดยมีคณะทูตวัฒนธรรมจากประเทศจีนเวียดนามกัมพูชาลาวหัวหน้าส่วนราชการศิลปินพื้นบ้านและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเข้าร่วมงานครับ
ค่ะซึ่งกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบด้วยการเสวนาวิชาการหัวข้อกลองยาวอีสานและมรดกภูมิปัญญากองอาเซียนการแสดงจากเด็กและเยาวชนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนเวียดนามและสปป.ลาวและไฮไลท์ของงานค่ะคือการแสดงกลองยาวจากคณะชมภูพานจากนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะที่ได้มาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ความสนุกสนานแก่ผู้ชมนอกจากนี้ค่ะยังมีพิธีมอบรางวัลวชิระเพรีให้กับผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมระดับนานาชาติโดยมีบุคคลสำคัญนะคะที่เข้ารับรางวัลประกอบด้วยศาสตราจารย์ดร.สุชาติอุทัยวัฒน์ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคามดร.พรพิทักษ์แม้สิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1นายชูชาติราชจารย์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนายสุรพลเศรษโสปราชญ์พื้นบ้านกองยาวและผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมระดับนานาชาติอื่นๆรวม35คนค่ะ
โดยทางท่านดร.สุวิทย์วิชัดนะครับรองนายกสมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมกลองยาวอีสานของจังหวัดมหาสารคามและศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆสู่ความเป็นสากล สมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคามและภาคีเครือข่ายจึงได้จัดกิจกรรมและได้มีการมอบรางวัลวชิระเพรีให้กับผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมระดับนานาชาติในครั้งนี้เราไปฟังเสียงท่านรองนายกสมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามกันครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับก็คือเรื่อง กลองยาวนะครับอยู่แล้วนะครับเราเป็นแหล่งผลิตกลองยาวที่มีคุณภาพดีเป็นอันดับต้นๆของภาคอีสานนะครับแล้วก็มีวงกลองยาวเนี่ยเกือบทุกชุมชนนะครับในอดีตปัจจุบันนี้ก็ยังมีวงกลองยาวหลายคณะที่รับงานนะครับแสดงรับงานแห่ต่างๆนะครับจนถือได้ว่าเมืองกลองยาวเนี่ยก็คือเมืองมหาสารคามอย่างแท้จริงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหน่วยงานต่างๆในจังหวัดก็ยังมีการยกย่องเชิดชูให้ กลองยาวเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านวิชาการ หรือว่าการจัดแข่งขันกลองยาวโบราณต่างๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยคำว่าอัตลักษณ์ของเมืองมหาสารคามนั้นก็เกิดอยู่ที่ความเป็นเมืองแห่งกลองยาวนะครับ ครับผมแล้วสุดท้ายเมื่อมีการส่งเสริมอัตลักษณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้มีความโดดเด่นไปยังนานาชาตินะครับโดยการที่เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับสมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามได้ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมในด้านกลองยาวให้เป็นที่รู้จักของนานาประเทศแล้วก็เรียนเชิญประเทศต่างๆให้เข้ามาร่วม
ค่ะทางด้านดร.พรพิทักษ์แม้สิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กล่าวว่ารางวัลวชิรเภรีค่ะเป็นรางวัลสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามในส่วนของสาระความรู้และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในการจัดงานในครั้งนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ค่ะจะนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อในสังกัดต่อไปไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณสมาคมกลองยาวของมหาสารคาม
เทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับอย่าลืมของเรา
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในแวดวงของศิลปวัฒนธรรม
ขอบพระคุณมากครับ
ภาคอีสานทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติผมในการคัดเลือกให้เป็นผู้ได้รับรางวัล
ตัวแทนท่านกฤษเชิญครับ ท่านดรวุฒินันท์ครับ วุฒิกรครับ sorry ครับ
จริงๆ ต้องเรียกว่าไม่ใช่รางวัลของผมคนเดียว เป็นรางวัลของทีมงานของสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งทั้งโทรทัศน์วิทยุทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดที่เราได้ร่วมกันในการสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรม
นางจิรัตน์ศรีลาวงศ์วิลาศนะครับเชิญครับท่านประธานสมาพันธ์ SME ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางครับ
ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของ กรมประชาสัมพันธ์เป็นนโยบายของรัฐบาลในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมสิ่งที่เป็นศิลปะและวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเพื่อให้คงอยู่คู่กับในท้องถิ่นนั้นๆในภาคอีสานเราทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเองก็ไม่ละเลยในสิ่งที่จะได้นำเสนอเอาสิ่งที่เป็นของดีอีสานสิ่งที่เป็นฮีตคอง
ท่านประสิทธิครับพระไกรราชเชิญครับกล่าว
ของพี่น้องประชาชนได้ออกมาสู่สายตาของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
พื้นบ้านกลองยาวครับผม
ครับ